ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการบริหารสถานศึกษา ผลการดำเนินงานในรอบวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้บริหารศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประกอบด้วยผู้บริหารสามท่านคือ หนึ่ง นายปรัชญารือชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก่อ ประธานเครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบสี่ เขื่องใน เจ็ด ประธานศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ สอง นางสาวกุณฑรัตน์สิมเสมอ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนใหญ่โอภาสพิทยาคาร และ สาม จ่าสิบโทสุเมธเจริญเชา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามน ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ดำเนินการเรียนรวมโรงเรียนขนาดเล็ก สนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน มีสามโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านโนนใหญ่โอภาสพิทยาคาร โรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา และโรงเรียนบ้านนามน มีผู้บริหารคณะครูบุคลากรรวม ยี่สิบเจ็ด คน และมีนักเรียนรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยริเริ่มพัฒนามาตรฐานของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน และจัดทำแผนปฏิบัติราชการที่สอดคล้องกับบริบท การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี เข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน มีการวัดผลและประเมินผล เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เช่น รายงานผลการประเมินตนเองรายบุคคล เอส เอ อาร์ และนำมาศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ตามนโยบายและหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการบริหารจัดการออกเป็นสี่กลุ่มงานคือ หนึ่ง ด้านวิชาการ สอง ด้านบริหารงานบุคคล สาม ด้านงบประมาณ และ สี่ ด้านบริหารงานทั่วไป และกระจายอำนาจในการบริหารจัดการตามความเหมาะสม โดยมุ่งที่ประโยชน์ส่วนรวมและราชการเป็นสำคัญ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการเยี่ยมบ้านและให้คำปรึกษา และรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ ใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า สามารถนำไปปฏิบัติจริงให้บรรลุตามเป้าหมาย มีการประชุมและปรึกษาหารือกับทางบุคลากรทุกคน เพื่อวางแผนและดำเนินงานต่างๆออกมาเป็นที่ประจักษ์ เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนได้เสนอกลยุทธ์ต่างๆในการดำเนินงาน วางแผนร่วมกัน จากนั้นก็ร่วมกันจัดทำเครื่องมือและนวัตกรรมต่างๆ เช่น รายงานการดำเนินงานต่างๆ ภายในศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ การจัดการเรียนการสอน รูปแบบออนไซต์ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการให้ครูบุคลากรเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาสถานศึกษาต่อไป สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยมีความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยนำคณะครูบุคลากรและนักเรียนเข้าร่วมงานชุมชนเป็นประจำ อาทิ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมประเพณีของชุมชน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการต่างๆ และนำนักเรียนร่วมกิจกรรมจิตอาสา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ซึ่งข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาปรับใช้ในการบริหารสถานศึกษาได้ โดยเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ทุกโครงการ เพื่อเรียนรู้และพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน จากประเด็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการนิเทศภายในแบบ โคชชิ่ง พี แอล ซี โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน โดยมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ครู บุคลากร และนักเรียน มีการพัฒนาในทุกๆด้าน ส่งผลให้มีบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น สามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สามารถส่งผลต่อความสามารถ และคุณลักษณะของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ยังคงพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีของสังคม รางวัลที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง นายปรัชญารือชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา ได้รับประกาศเกียรติคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย สอง นายปรัชญารือชา เป็นผู้สนับสนุนโครงการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้ สาม นำนักเรียนเข้าร่วมประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม ห้า คน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภททีมชายระดับชั้นมัธยมศึกษา และเป็นตัวแทนจังหวัด เข้าประกวดแข่งขันในระดับภาคสงฆ์ และได้รับรางวัลชมเชยลำดับที่สอง ของระดับภาคสงฆ์ สี่ นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่ง ระดับจังหวัดในการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ห้า คณะครูบุคลากร ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สายผู้สอน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก คณะครูบุคลากร ได้รับรางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์เรียนรวมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ยังประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติสืบไป ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ